น้ำหวานมูฟออนได้แล้ว เผยนาทีกวางเคลียร์ใจ หลังจากที่บาดหมางใจกันนาน ในที่สุดความสัมพันธ์ของอดีตคู่รัก นักร้องน้ำหวาน ซาซ่า และกวาง เอ บี โนมอล รวมถึงคุณแม่ฝ่ายหญิงก็ได้มีโอกาสเคลียร์ใจกันแล้วค่ะ เรื่องนี้น้ำหวานเปิดใจเล่าที่แรกในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ว่าที่ไม่มาออกข่าวเพราะยังไม่มีโอกาสได้โพสต์ ก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นช่วงที่พี่กวางจะย้ายบ้าน แล้วคุณแม่ก็มาถามว่าเขาย้ายบ้านวันไหน แม่ก็บอกว่าถามหน่อยเขาอยากทานอะไรก่อนย้ายบ้าน เดี๋ยวคุณแม่จะทำส่งไปให้ แล้วเขาตอบกลับมาว่าอยากทานอะไรแล้วคุณแม่ก็ทำไปให้ แล้ววันนั้นหวานก็เอาไปส่งให้ เพราะว่าหวานยังไปเยี่ยมน้องหมาอยู่ แล้วเรามาเกร็งอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าเขาต้องไปเจอกันที่เวียดนาม ตอนนั้นก็เกร็งมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันหลังจากที่มีปัญหากัน แล้วเขาเป็นคู่กรณีกันโดยตรง แต่กลายเป็นว่า วันนั้นเขากอดกัน หวานเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดภาพนี้ เขาก็กอดกัน คุยกันแล้วคุณแม่ก็ซื้อขนมให้เขา หวานก็มาเห็นภาพที่เขาคุยกันปกติ ไม่มีการพูดถึงเรื่องอดีต มันทำให้เหมือนว่าเรายกภูเขาออกจากอก เราหมดคำถามและเราสบายใจ เราเลยรู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามูฟออนได้